안녕하세요 สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
พาเที่ยว YWAM
วันนี้เราอยู่กันที่ซอยศรีพินิจค่ะ เราจะมาแนะนำเพื่อนๆมาจากเกาหลีกันนะคะ ตามเข้ามาดูบรรยากาศข้างในเลยค่ะ มาพี่มาพี่มาพี่ นี่นะคะบรรยากาศภายในของเรา แนะนำแนะนำ
ไหนอะหาย
Let you introduce myself.
ผมชื่ออุงชอลครับ ผมอายุยี่สิบสามปีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เย้ต่อไปต่อไปเลย อ้าวจงก่อน Let you introduce myself.
Hi, my name is Dongsa. Oh, nice to meet you.
เอ๊จงก่อนคนที่สองค่ะ ต่อไปชื่อ
ไปเดินไป
นี่นะคะดูพี่สตาร์ดูพี่สตาร์ของเราแนะนำตัวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ มามาตามเข้ามาดูบรรยากาศข้างใน
มันใกล้มากเลยอ่ะเดินไป
นี่นะคะบรรยากาศภายในของเรา อันนี้คือเพื่อนนะคะในเมืองไทย เซยอง Let you introduce yourself. ค่ะต่อไปต่อไป โอ้ เพื่อนเพื่อนเกาหลีเราเต็มเลยตื่นเต้นตื่นเต้นเต็มเลยถ่ายเพื่อนเราหน่อย อันนี้เพื่อนเรา แนะนำตัว แนะนำตัวกันหน่อยเพื่อนๆซูมซูมหาของกินสิ อันนี้ของกินบุ๋มบิ๋มไปไวมาก เห็นแกกิน เห็นของกินเราวิ่งเลย
ถ่ายไหนอีก
มา
ทำไม
ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะคนต่อไป
สวัสดีครับผมชื่อฟาโมครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เอ้ เรามาดูบรรยากาศข้างหลังกันค่ะ ข้างหลังเขาทำอะไรกันตามมาตามมา นี่คือครัวค่ะ ครัวของเราอย่าเหยียบนะคะ อย่าเหยียบ
ตัวของเรา
บรรยากาศครัวกำลังทำอะไรกันอยู่เลย ถ่ายค่ะ โอ้
ผัดอะไรอยู่มั้ย
ผัดอะไร What what อ๋อ
สวัสดีค่ะ
จบ ช้อน
อะไรนะ
ช้อนเนี่ยค่ะ
ช้อน
ช้อนมันคืออะไรไม่รู้จักค่ะช้อนโอ้
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อยุนจิค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะคือบรรยากาศกำลังสนุกกันอยู่เลยดูสิคะเขาอู้งานเขาอู้งาน
ไปไหน เขาอูงาน
เขาอู้งานถ่ายรูป ระวังเหยียบค่ะ ถ่าย
พอยัง
บรรยากาศบรรยากาศ
พอแล้ว
โอ้ร้องเพลงเมามันนี่บรรยากาศภายใน
บึ้มบึ้ม
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย อื
พอยัง
ม พอแล้ว วันนี้ขอบ๊ายบายก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ